ขณะนี้ใกล้จะถึงเวลาเรียนในภาคบ่ายแล้ว จึงขอให้ทุกคนไปทำธุระส่วนตัวแล้วรีบมาแปรงฟันด้วยค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองจิก มีภารกิจในการพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในทุกด้าน การที่ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรงเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะสุขภาพภายในช่องปาก หากสุขภาพภายในช่องปากดี ย่อมส่งผลให้ผู้เรียนมีความมั่นใจ บุคลิกภาพดี สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงตามไปด้วย จากความสำคัญที่ได้กล่าวมาแล้ว โรงเรียนบ้านหนองจิก ได้จัดให้มีกิจกรรมแปรงฟันหลังอาหาร โดยโรงเรียนได้สนับสนุนงบประมาณ ในการซื้ออุปกรณ์สำหรับแปรงฟันให้กับผู้เรียนทุกคนสำหรับใช้แปรงฟันหลังอาหารกลางวันทุกวัน
ตื่นนอนเรามาแปรงฟัน ตื่นนอนเรามาแปรงฟัน ต้องแปรงทุกวันให้ถูกวิธี แปรงฟันอย่างไรนะ แปรงฟันสร้างนิสัยหนูเป็นเด็กไทยอย่าให้ใครว่า แปรงหน้าแปรงบนแปรงล่าง แปรงหน้าแปรงบนแปรงล่าง แปรงไปข้างข้างแสนสะอาดตา แปรงไปข้างข้างแสนสะอาดตา แปรงฟันด้านบนด้านล่าง แปรงไปข้างๆปัดขึ้นปัดลง แปรงฟันด้านนอกด้านบน มื้อละสองเทื่อโดน2 นาที แปรงแล้วให้อดอาหาร เจ้าอย่าฝ่าทานนาน2 ชั่วโมง จำไว้เด้อเด็กทุกคน จะได้บ่บ่นว่ามีขี้ฟัน จะได้บ่บ่นว่ามีขี้ฟัน
ครูทุกคนส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนให้สามารถดูแลสุขภาพภายในช่องปากของตนเองได้ ด้วยการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาฟัน ขั้นตอนวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธี ตลอดจนช่วยตรวจสอบความสะอาดหลังการแปรงฟันของนักเรียนทำสถิติการแปรงฟันเพื่อใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศในการพัฒนา ปรับปรุงแก้ไขกิจกรรมการแปรงฟัน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ต่อไป